หลอดไป พี่ใหญ่
ไอเฮียจา ไอเฮียจา โหล จา ตอนนี้พี่ต้องการเจอตัวหวังปี้ก่อนเลยอะน้องอันดับแรก
โทรแบบ
ฮะ
พี่เหรอพี่
เฮ้ย
เหรอเหรอ
ฮัลโหลไอ้จา
พี่
ไม่ไม่พี่
มึงอยู่ไหนอะ
พี่โคตรเกย์อะ
อยู่มะเขือเทศ
มึงไม่สนใจกูเลยนะไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
โอ้ตังค์ก็ไม่มีแดกแล้ว
มีตังค์เท่าไหร่
อะไรนะพี่
มึงมีตังค์เท่าไหร่
ก็รอบละสี่หมื่นอะ
มีเท่าไหร่ละตอนเนี้ยมีเท่าไหร่ละ
ยังไม่มีเลยไม่ไม่ส่งไอคิวเลยเนี่ยพี่ผมเพิ่งประกอบคอมเนี่ยผมเพิ่งเสร็จงานที่
โอเค เว้ย ดี ถ้าพี่อยู่ในร่างเนี้ยมึงว่าเขาจะชอบพี่ไหม
อะไรพี่ เขาอาจจะเห็นเป้าพี่แล้วเขาว้าวก็ได้
พี่ส่งรูปให้เขาดูก่อน
นะ
<laughs> ผมไปศัลยกรรมมาครับผมไปทำหน้ามา จุดจุดจุด
ผู้ชายคนหล่อคนนี้อะกล้ามโตอ่ะเป็นของคุณนะพี่บอกเขาดิ ผู้ชายที่กล้ามโตๆคนนี้อ่ะเป็นของคุณนะ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายลงวิท ถ่าย ลงทวิต ผมพร้อมผมรอผมรอคืนนี้นะ รอไปเดทอ่ะไอ้เหี้ย มันนี่ฮะ เฮ้ย คนดู เมื่อกี้กูไปกดตัดสายทิ้ง คนดู เฮ้ย
เอาพี่ตีพี่
ครับน้อง
ที่ไหนอะพี่
กำลังจะไปหาหวังปี้อ่ะ
อ่าพี่มากระดาษคาโนได้ไหมไปแป๊บได้ไหมพี่เขามีคนจะ ขึ้นแก๊งแล้วคราวเนี้ยเขาจะขอใช้สีแดงอะพี่
ได้ครับผม
ได้
ข้อความจากระบบผู้ใช้นี้ได้ทำการบล็อกคุณหา อะไรอ่ะ อย่างอ่ะ เฮ้ย ข่วยไม่รู้จักมาเฟียสละ บล็อกหนีมาเฟียเฉย เดี๋ยวค่อยโทรกลับแป๊บนึง ไปกระลาดคาสิโนน้อง
พี่หวังบอกว่าขอแป๊บนึงได้ไหมน้องนี่จะโดนใบแล้วก็ส่งโลให้พี่ตีจะพี่ตีมานี่ได้ไหม
เออได้
เอาไง อ๋อกาลาคาสิโนด้วยนั่นน่ะ
เปลี่ยนคืนแล้วค่อยทักมานะคะกลัว อะไรอ่ะถ้าวันหนึ่งกูเป็นอัปลักษณ์อัปภาตกูโดนรถชนแขนหักขาขาดเดินไม่ได้มันจะกลัวกูไหมเนี่ย น้อง
ครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปพร้อมไม่หวังบอกเขาหาอะไรทำรอแป๊บหนึ่ง
ได้ได้พี่
มันนี่แป๊บหนึ่งนะ คุณโทรผิดเหรอครับ ลองทักไป ลองทักไปก่อนบางทีเขาอาจจะโทรผิดก็ได้
โทษครับโทษครับโทษครับ
โทษครับโทษครับ
โทษครับผม
เห็นปะ
เอ้ยผมขอแทนน้องนะผมผมไม่อยากให้น้องผมผมโดนถึงขั้นใบแดงอะเอาแบบแค่สั่งสอนอะผมผมโอเคเลยอะ
เรื่องอะไรอะหวัง
เอา
เอาเอาที่พี่ว่าพอพี่เอาที่พี่ว่าพี่สมควรดีกว่าครับผมรับได้หมดแล้วครับพี่
เอา
ไม่อันนี้เรื่องเรื่องอะไรอะเรื่องอะไรอะ
ผมรู้ผมรู้ตัวเองว่าผมพูดพูดไปแล้วอะ
พี่อ่ะพี่อ่ะ
น้องมันไปพูดลวนลามไปหน่อยพี่
อ้าวเหรอ
พี่ไม่ได้อยากให้เราโดนใบแดงพี่พูดตรงๆเลยแต่ว่าตอนเนี้ยพี่แค่อยากให้เราขอโทษแบบ ใจจริงแล้วก็สัญญากับพี่ว่าเราจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
หวังหวังมานี่หน่อย
เอาพูดดิ
ได้ได้ครับพี่
เขาเขาพูดว่าอะไรอะเขาพูดว่าอะไรอะ ไอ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 เด็กนั่นไปพูดว่าอะไรอะ
ถ้าพร้อมถ้าพร้อมเปิดนมให้อะไรเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ
แล้วเขาว่าไง
ก็ตอนแรกผมอะจอเขาว่าผมมาขอไอจีหน่อยได้ไหมครับขอ contact หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยผมว่าจอเล่นๆอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นเกินเลยของผมอะเขายังโอเคกับผมไง แล้วเขาก็พูดประมาณว่าเขาเขาชอบคนตรงๆอะไรเงี้ย ว่าเริ่มเปิดว่าขอไอจีหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่แต่น้องผมมันทะลึ่งเกินไงพี่มันเห็นเขาเล่นด้วยนิดหน่อยก็แบบได้ใจอะพี่ก็ไปพูดคำนั้นกับเขาไง
อ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เดี๋ยวพี่จัดการให้
ไปกูจะโดนปรับไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจครับพี่
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
คะว่าไงคะ
อ่าผมเป็นพี่ของเขาเองอ่ะผมขอโทษนะครับขอโทษ
ไม่ไม่ไม่เราเราไม่ต้องการให้
แทนน้องเขาด้วยครับ
เราไม่ได้ต้องการให้คนอื่นมาขอโทษเราจริงๆนะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องมันขอโทษอันนี้อันนี้คือผมผมฟังแล้วคือน้องมันน่าจะไม่ได้เจตนาจริงๆอะครับ
เราแค่ต้อง
ใช่ไหมขอโทษเขาไปดิไม่ได้ไม่ได้เจตนาแบบแบบจริงๆอ่ะผมผมฟังแล้วเมื่อกี้
ขอขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ผมนั่นแหละผม
มันมันแบบมันติดเล่นอ่ะ ขำๆอ่ะแต่แต่มันทำร้ายความรู้สึกคุณผมผมเข้าใจอยู่ครับน้องมัน
มัน
พลาดไป
คือเราอะ คือต้องบอกก่อนว่าเราอะไม่ได้แบบซีเรียสกับคำพูดที่คุณพูดออกมาขนาดนั้นแต่เราคิดถึงภาพเอ่อ environment ของเมืองอะคุณเข้าใจป่ะว่าตอนเนี้ยเมืองมันยังเป็น role play อยู่คุณเห็นใช่ป่ะอ่าแล้วการที่คุณหวังมุ่ง โอ ซี มาตอนแรกอะเราสนุกนะเราไม่ได้ติดอะไรเลยคุณหวังเล่นในขอบเขตแต่เราเนี่ยเราเล่นแบบทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ว่าพร้อมเปิดนมตอนไหนเราทักมาบอกนะครับอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงอะเราลองเป็นพี่ดิเรารู้สึกไงแล้วเราลองคิดถึงภาพผู้หญิงคนอื่นที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหน่แล้วเราไปพูดใส่เงี้ยเรารู้สึกไง
ถ้าเป็นพี่ตี๋ใหญ่ครับ
ครับพี่ผมขอโทษด้วยครับพี่ผมขอโทษจริงๆครับพี่แบบพูดอะไรไม่คิดจริงๆแหละ
ถ้าเป็นพี่ตี๋ใหญ่อะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ฮัลโหลสุดสวยเปิดหีหน่อย
ไอเรื่องใบพี่ไม่ต้องเก่งใจนะพี่พี่พี่ให้มาตามที่แบบพอสมควรนะครับพี่ที่พี่แบบมันก็ควรโดนแหละโอเคนะ
ได้
ครับพี่
แล้วคุณผู้หญิงเป็นเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าครับหมายถึงว่าเจ็บเจ็บตรงไหนไหมยังเศร้าอยู่ยังแซดอยู่ไหมครับเดี๋ยว
ไม่ไม่เราเราไม่ได้แซดครับเราแค่เราแค่แบบอืมเราอยากให้อืมสังคมเมืองมันดีอ่ะเข้าใจใช่ไหม
กินติมหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับอุ่นๆนะครับไอติมนี้ผมเพิ่งซื้อมาสดๆเลยเอ้าไม่ไม่ผมเพิ่งไปซื้อมาเลยเอ้าติมอุ่นไงผมเพิ่งไปซื้อมาเลยเนี่ยมันมันมันกำลัง
อะไรของคุณเนี่ย อะไรเนี่ย อุ่นอะไร
ครับคุณชื่ออะไรอะครับ
ชื่อเฟียสครับ
เฟียส
ใช่
ผมชื่อเจี๊ยบนะครับเจี๊ยบกับเฟียสเฟียสกับเจียสเจียสผมชื่อเจียสคุณชื่ออะไรนะครับเฟียสก็ดูเข้ากันดีเนี่ยครับใช่ไหมคุณว่า
เจี๊ยบ แป๊บนึง ใช่ครับ
ผมว่าคุณเองก็น่ารักดีนะครับเนี่ยที่รู้จักให้อภัยคนน่ะผมคิดว่าคุณจะสังหารเขาซะแล้วอ่ะจริงเด็กคนนั้นมันก็ไม่ผมก็ไม่ได้รู้จักมันหรอกครับพวกสถุนอย่างนั้นผมไม่รู้จักหรอกครับมัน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 พูดมาได้ยังไงอ่ะจริงไหมครับผมไม่รู้จักเลยคนประเภทนั้นอ่ะแต่ว่าผมผมผมมองว่าผมมาเนี่ยหวังปี้เนี่ยน้องผมอืมผมมาเนี่ยผมก็มาดูไงจริงๆว่าเออคนที่คู่กรณีเขาหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ฟันก็เหยินดีนะครับเนี่ยเอาไม่ก็คุณก็ฟันเหยินจริงอ่ะก็คุณก็ดูหน้าคุณสิ
อืม อืม นี่มันหน้ากากนี่มันหน้ากาก
อันไหนๆลองถอดถอดหน้ากากหน่อยสิครับ
ไม่ถอดครับไม่ถอด
แล้วทำไงถึงจะถอดอะครับ ทำไงจะถอดครับ
ไม่ถอดครับถ้าถอดคุณก็เห็นหมดดิ
เอ้าก็อยากเห็นหมดอยู่แล้วอะครับถอดเลยครับถอดเลย อยากเห็นความน่ารักอะครับ
ต้องมาอยู่
เขารู้ป่าวว่านั่น ลูก
หืม
ลูกสาวของเพื่อนเขาอะ
ต้อง ต้องมาอยู่ในห้องกันสองคนแล้วมั้งครับ
อุ้ยหวานเจี๊ยบ
ครับ ค่ะ
เอ้าทำไมกับกูเขาไม่พูดอย่างเงี้ยกันบ้างวะ
น่ารักจังเลยครับวันนี้
หมายหมายถึง
ผม ผมผมชื่อตี๋ใหญ่นะครับเอาจริงๆผมไม่อยากจะปิดบังคุณละ
ตีใหญ่เขามาแรง
ตีใหญ่
ตีใหญ่ตี๋ใหญ่คนเนี้ย
ใหญ่จริงไหมคะ
เยสหล่อจัดเลยเยส
เอาไงชอบเคมอ่ะ
ครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยไม่ใหญ่หรอกครับ แต่ผมทำให้คุณมีความสุขได้นะครับ
อืม ไม่เป็นไรครับเราไม่ชอบใหญ่พอดี
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เฮ้ย เอางี้ครับคุณ คุณอยากได้อะไรครับ ผมไม่มีให้นะผมถามถามไว้ก่อน
อืม
เพียงแค่คุณบอกมาเนี่ยผมจะไปหามาให้
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
งั้นแบบ คุณแบบ เราอยากได้รถบัสอะเพราะเราอยากพาแฟนอีกสิบคนไปนั่งแบบความสิบเข้าหนึ่งอะ
อืมอืมอืม
หืม
อันนี้คุณพูดจริงพูดเล่นครับเนี่ย
พูดจริงครับความสิบเข้าหนึ่งไงช่วยกันทำมาหากิน
ผมมองคุณผิดไปจริงๆว่ะเหยิน ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะมีแฟนเป็นสิบคนอะไรเงี้ยผมว่าเราจบกันแค่นี้ดีกว่า
เอ้ยเอ้า เราไม่มีเราไม่มีแฟน เราหมายถึงแบบพาแก๊งเพื่อนๆอะไรเงี้ยไปช่วยกันฟาร์ม
ผมผิดที่ไว้ใจคุณว่ะคุณแม่งมีแฟนเป็นสิบคนผมคุยกับคุณมาเนี่ยยังไม่ทันเริ่มเลยคุณก็ออกไลน์ซะละ
เอ้า เราก็ต้องเป็นแบบต่อหน้าก็เป็นยังไงรับหลังก็ต้องเป็นแบบนั้นสิ
คุณอยู่ยังไงครับแฟนเป็นสิบคนคุณอยู่ยังไงครับหึ อยู่ยังไงครับ
นอน นอนด้วยกันเลยครับสิบคน
ฮะ
ผมขอโทษนะครับที่
คุณสนใจมาเป็นคนที่สิบเอ็ดป่ะล่ะเราจะได้ตั้งแก๊งเลยอ่ะ
ผมขอโทษนะครับที่ผมไม่สามารถไปเป็นคนที่สิบเอ็ดได้
ไม่เป็นไรแฟนเผลอแล้วค่อยเจอกันก็ได้นี่
ผมไม่มีแฟนเนี่ยครับ ถ้าผมมีแฟนผมผมไม่กล้ามายืนคุยกับคุณ
เอ้ยเราก็ไม่มี คุณก็ไม่มีเราก็ไม่มีไง
ไม่ถ้าผมมีแฟนผมไม่กล้ามายืนคุยกับคุณอย่างนี้หรอกผมก็
จริงเหรอ
อืมผมก็จริงจังนะกับทุกคนอะแต่ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมก็ไม่ค่อยจริงจังกับผมหรอกส่วนใหญ่จะจริงโจ้อะ ผมอยากจะมีดูโอที่ ที่อยู่ด้วยแล้วใจฟูอะครับ
เราเราสามารถเป็นดูโอให้คุณได้นะเราร้องเพลงให้คุณฟังได้ทุกวันเลยนะ
งั้นผมขอฟังหน่อยดิหนึ่งเพลง
หมายถึงฟังเพลง
ฟังเสียงนะครับ ฟังฟังฟังเสียงเพลงครับฟังเสียงเพลง
อ่ะ อ๋อโอเค
ครับ
ค่ะ
เอาเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับเหยิน
อะไรนะ
<laughs>
อะไรเหยิน
ก็ร้องสิครับ
แป๊บหนึ่ง เอาเพลงอะไร
อ่าเอาเพลง เพลงที่คุณร้องแล้วคิดว่าเพราะอะครับเพลงอะไรก็ได้ หวังน้อง
ครับพี่
เอ็งจีบคนนี้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
พี่จะได้พี่จะได้หลีกให้แต่ถ้าเอ็งไม่จีบอะพี่ไม่หลีกนะ
ไม่ไม่ อ๋อไม่ไม่ครับพี่ ไม่ไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับพี่เอาเลยครับพี่
โอเคครับ
อยากได้เพลงรักหรือเพลงเศร้า
พี่ดู
ยังไงก็ได้ครับเหยิน
ครับงอก
ให้หวังหวังน้อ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 ง ใส่เพลงอะไรน้องบอกพี่ด้วย
ครับพี่
เอาเอามามาฟังเพลงฟังเพลงสาวร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็วมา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 อ่ามามามาเอา
มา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 
ตบมือหน่อยเอากีตงกีตาร์ขึ้นมาหน่อยเร็วเอา เอาเลยครับเอาเลย
ขออนุญาตเคลมตังค์นะครับเผื่อมีคนมาโดเนท
นานมาแล้วไม่ได้เจอเธอ
หา
ตั้งหลายปี เธอยังเหมือนเธอคนเดิมไม่ต่างใด เธอน่ารักเธอใจอย่างเดิมที่คุ้น
โอ้โห
เคย มันเหมือนว่าเธอไม่เคยได้จาก ไป รักว่าจะลืม เวลาล่วงเลยผ่านจบไปตั้งนาน แต่เพียงสบตาเวลาก็พาฉันย้อนไป แต่ความรักยังอยู่ยังหลงเหลืออยู่ เพิ่งจะรู้ว่าฉันยังรักเธอแค่ไหนทุกความทรงจำทุกความรู้สึก เรื่องราวที่ชวนให้ยิ้มได้ทั้งน้ำตา ยังอยู่ตรงนี้ หากความรักยังอยู่ยังงดงามอยู่แต่ก็รู้ไม่มีทางคืนกลับไปแม้เราจะเคยรักกันเท่าไรเรื่องราวความสุขเหล่านั้นก็แค่เมื่อวานต่อให้รักมากเท่าไรไม่อาจจะย้อนให้เธอคืนมา
เพราะมากเลยครับ คุณนี่มีความสามารถในทางด้านของเรื่องการร้องเพลงเหมือนผมเลยนะครับเนี่ย
อื้อหือ
จริงเหรอคุณร้องเพลงเป็นเหรอ
เพราะจัดพี่ผม
ครับพอได้ครับ ก็
จัดเพลงได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวเงาะเดี๋ยวเดี๋ยวเงาะป่ารจนาจะ
สุดสุด
ได้ไหมคะ
ตีกันนะดิครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้
ทำไมอะคะ
สักวันหนึ่งครับสักวันหนึ่ง
แล้วแต่น่าเบื่อ
เอา ก็สักวันหนึ่งไงครับวันนี้ผมมีธุระเดี๋ยวน้องหวังผมผมต้องพาน้องหวังไปทำธุระก่อน
อ่ะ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 
อย่างน้อยก็เป็นดูโอกันแล้วดิ
ก็ได้ก็ได้
งั้นงั้นเดี๋ยวเอ่อ
นัมเบอร์
What is your telephone number?
เย็ดแน่
ว้าว
ไอ้เจ
สามเก้าหนึ่งสามสองครับ
๋
คุณชื่ออะไรนะตี๋ใหญ่
ตีครับตีตีหิตเอ้ยไม่ใช่ตีใหญ่ครับ
ฮะ
ตีใหญ่ตีใหญ่ครับ
อุ๊ย อุ๊ย
ร้อยสามสิบแปด
อุ๊ย
ขอบคุณสำหรับร้อยสามสิบแปดบาทนะครับ
อุ๊ย
ค่าซื้อใบเท่าไหร่นะ
อุ๊ย
พันหนึ่งมั้งพี่
อุ๊ย
คุ้มจัดเลย
หลังเขาอุ๊ยไอ้เหี้ยเหี้ยจัด
ไปทำธุระแล้วใช่ไหมครับ
อุ๊ย อุ๊ย
เมื่อกี้ที่ฟังเพลงเพราะไหมพี่ ที่ฟังที่เขาเปิดหมวกอะเพราะป่ะพี่ พี่เต๋
พี่เป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วเพราะครับเพราะเพราะมากเลยครับนักร้องเดี๋ยวไว้ว่างๆผมจ้างไปนะครับคุณ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่
แบบแบบพวกงานเลี้ยงงานอะไรเงี้ยครับคุณนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ได้ครับ อืม
เวลาไปทำอะไร
เสียงดีครับเสียงดีมากเลย
ทักทักเลยพี่ทักเลย
ได้ครับ
ว่าเพราะเพราะเพราะ
ครับ
ไอไอหวังอยู่ไหนอ่ะเรายังไม่ได้ทำธุระเลยนะวันเนี้ยเออหวังอยู่ไหนวะ
นี่วางอยู่ข้างหลังเลย
ครับพี่
เอาเอา
ไม่แต่ว่าเขาก็มากับผู้ชายนะ น้อง
เออเอาไง
แต่ว่ามันก็ขี่รถมากับผู้ชายนะเมื่อกี้นะ
โอ้ย
ขอโทษครับ
อุ้ย
หนูขอโทษ
พี่โดนชน
หนูหนูขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษแล้ว
เอาเอาเอายาตายอายาตาย
ขอโทษแล้วน้องผมตายอ่ะเอ้าคุณ
ไม่เดี๋ยวหนูเอาเงินให้
โอ้โห
ไม่ไม่ผมว่าไม่จบไม่จบคุณแก๊งไหนไม่จบ
อะดิ
แก๊งอะไรครับเนี่ย
ใครเนี่ย
หนูไม่มีแก้วค่ะ
อ๋ออ๋องั้นงั้นไปได้เลยครับจ่ายจ่ายค่าไอ้นี่เพื่อนแล้วก็ไปได้เลยครับ
มีมีแฟนหรือยังครับ มีแฟนหรือยัง
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูกิฟให้ไอดีใครได้บ้างคะ
ไอไอดีไอดีเลยก็ได้ครับแล้วก็ไปเชิญไปได้เลยครับ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ
เสียงผัวเขาออกจะดังไอ้เฮียนี่ไปไปยุ่งกับเขาไอ้เฮียยะนี่มึงนี่เนาะ เดี๋ยวกิฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวไปได้เลยครับพี่
สามอะไรนะคะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ
หนึ่งหนึ่ง
โอเค
หวังน้องพี่มีธุระให้เราไปทำอ่ะวันเนี้ย
ได้พี่ธุระอะไรครับพี่
อะไรอะ
หนึ่งสามสามหกพี่
ฮะทวิตพี่ดูทวิตดิ
ไม่ต้องไปเดทแล้วไปงานศพเลยทีเดียว
ไอ้โดนแต่เมื่อกี้มากับผู้ชาย
ไม่คือกูกับเขาก็ยังไม่ไม่กูกับเขาก็ยังไม่ได้คุยกันนะแล้วเขาก็มากับผู้ชายนะ
เอาเอาไง
กูยังโสดนะกูยังถือสถานภาพโสดนะ
เคลียร์ปะเคลียร์ปะ
ไม่เขามากับผู้ชายเขามากับผู้ชาย
เคลียร์ปะเคลียร์ปะ
ฟังเพลง
เคลียร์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 
เฉยๆครับ
ถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็ทำอะไรได้หมดพี่
แต่พี่พี่อยากคุยกับเขาต่อไหมล่ะแต่พี่ก็ต้อง นั่นนะ
ใช่ไหม ปัญหาคือตอนเนี้ยตอบแชทแทบไม่ทันแป๊บนึงนะ
ฮะ โอ้ยแชทเต้นรัวจ้า
ถึง คิดถึงใครหรือเปล่า ตอนเนี้ยกูบอกเลยว่า <coughs> กูพร้อมพร้อมเสมอแค่นั้นแหละ หวังป่ะน้องไปหานมหมีกันดีกว่าพี่ว่าเราไปเคลียร์ธุระแก๊งเรื่องหญิงเนี่ยพักไว้ก่อนเลยปะ
ได้พี่
อ่ะเบิกรถปั๊บหก
เอาไปทำงานหาเงินส่งให้พี่ด้วย อันไหนพี่
ขึ้นมาขึ้นมารถหรูนั่งหก
โอ้ไอ้เหี้ย
ทำงานบ้างไหมเนี่ย วัน
ถาม พี่โทรหาหมีดิมีอยู่ไหนหรือว่าให้ผมโทรเดี๋ยวผมโทรนะ
กำลังโทร
โอเค
เชี่ยคิวไปไหนวะวันนี้แม่ง
น้องอยู่ไหน
หายหัวเลย